ตอนนี้เขากำลังเหยื่อปลาใหญ่ครับ
ปล่อยมันปล่อยลอกมันนิ่งไป
โอ้ยจะถึงกันแล้วเลย
โอ้ยเห็นปะ โอ้เบ็ดไอ้หมันนะ
เป็นยังหลุดนะ เหมือนด้วยลุ้มเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย มันโดนที่ขู่ตัวเนี้ยมันก็
เฮ้ยเดี๋ยวมันกับอีทเดี๋ยวมันกับอีท
เห็นก็เห็นก็
เห็นไง
ถึงคนนะ
เบ็ดไอ้กับเบ็ดไอ้
เออ
เฮ้ยโหนี่เหี้ยตัวใหญ่เกินเลยตัวใหญ่แม่ง
เอาได้เท่ไปเลยน่ะ
เอ
หลายโลเนี่ย
เท่
ย
หลายโลเนี่ย
ปิดทองหลังพระเอาอ่ะ เดี๋ยวจะไปกันเลยกันปล่อยเลย
อย่าไปเดียดอย่าไปเดียด
ไปกำไปกำ
เดี๋ยวเอาปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
อย่าไปเดียดก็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 
เต็มยับเต็มยับ
ดึงดึง ด
ดึงดึ
ึ
ง
ง
มาแม่สักทีเนี่ย
ดึง
มันอีกได้ยัง
นั่งนั่ง
โอ้ยปล่อยมัน
นั่งเลย
ไอ้เราต้มต้ม
โอ้ยปล่อยมันปล่อยมัน โอ้ยปล่อยมันเลย ลูกจะไปไปดึง
ลงอยู่ลงอยู่ลงอยู่ติดติดติดอยู่ เราต้องสวนกับมันแล้วเนี่ย
หาย
เสียแล้วมันจะจับมือแอมโคตรเสียเลยเทพที่
เออ
โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่เกินนะเหี้ยปลาบึกวะ เล่น
ปิดรอบนี้ไม่ค่อยๆปิดอะนิดเดียวนิดเดียวให้มันอิดเราต้องดึงมันสู้มันเข้า เราอย่าไปปล่อยให้มันอย่างนี้
อืม สวนมันอยู่สวนมันอยู่
เบาอ่ะ เบาอ่ะ เบาเรื่อยมาเรื่อยมา
สวนมันอยู่
เรื่อยมาโอ้ยไปแล้ว
ได้ไหม
โอ้
โอ
โอ้ยเหี้ยเต็มเลยเหี้ยโอ้โ
้
เออปล่อยปล่อยปล่อยหมุนหมุนหมุนตามนี้
ห
หมุนหมุนเออ จ้า
ตึงไว้ตึงไว้
จ้า
หยุดหยุดไม่กันใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ของเขาลึกเขาลึกอยู่
พี่ลูกพี่ลองตรงเลย
อืม
มันนึงมันดึงวอนเลย
โอ้โหหัวเบ็ดสายเบ็ด
ไอ้ตะเคอะไรอ่ะลุ้นไปไหน
ละเคหน่อยครับ
เอว่าหัวไป
ปวดของเด็กกูหักแน่เลย
ลูกพี่รุดยื้อไว้เรื่อยๆเรื่อยๆ
หมุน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 จะหยุดหมุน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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาแล้วมาแล้ว
ไหนมันอยู่ไหนเนี่ยนะ
มันอยู่ไหนสายเบสอยู่ไหนให้กันนี้นะ
โอ้ยดึงไปลูกไว้ติ๊กติ๊กเฮ้ยเฮ้ยบอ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 
ใช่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 เดี๋ยวไอ้จัดการเองเออ
ที่เบาแน่เบาไหมเบาเบาอยู่เบาอยู่เบาอยู่
มันอิดแล้วมันเริ่มอิดแล้ว มันเริ่มอิดแล้วมานี่แล้ว เออเออเออยังยังยังมันยอมขึ้นว่ะ
ฮะ
เออเออปล่อยไป
ปล่อยล็อกอะ
ปล่อยปล่อยอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเอง
เฉยเฉยเฉย
มานี่แล้วมานี่แล้ว มันยอมบ่เฮ้ย
อย่าเข้าโคสิกะ
ปล่อยมันก่อนปล่อยมัน
ผมไม่อยากตักอะ
ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวมันจะอิด โอ้โห ปล่อยมันไปปล่อยมันไปหมุน
ปล่อยแล้วโอ้ยเหี้ยปวดแขน
เออนะหมุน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 กันไม่ใช่หมุนเนี่ยหมุนล็อกอะ
หมุนอยู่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 หมุน หมอหมุนหมุนอยู่มันย่อนเกินไปกะ
หมุนลึกๆหมุนลึกๆอย่าให้มันอย่าให้สายมันอันนี้ได้นะกระชากกำเดียวเลยนะปุ๊บเลยนะ
เอาที่ช้อนอย่างงี้ที่ช้อน
เขามีที่ตักปะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวไอ้เอาขึ้นเองถอยกันถอยกันเดี๋ยวจะขึ้น เดี๋ยวมันจะยึด เออ
โอ้กูเลย
อย่าไปเบียดอย่าไปเบียดอย่าไปเบียดโอ้ย
เฮ้ยอีแล้ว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 
ยับเลยยับเลย
สะดุ้งอย่าไปเบียดอย่าไปเบียด
อีแล้ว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 
ไอ้เข้าไปยับนี่
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
อีแล้ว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 
เข้าไปยับยับยับ
อีแล้ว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 
เฮ้ยกำไม่ซ้ำกำ
อีแล้วอีแล้วโอเคแค่นั้นแหละ
ขึ้นมาได้
เอากำคีบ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 
กำ
เออกำคีบ
เออกำกำไว้กำไว้เออ
กำคีบไว้
จกเหงือกแล้ว
กำคีบเออนะ
เอาไว้เอาขึ้นมาเตะขึ้นไปหมดเลยบนบน
ไปไหน
บนไปปะ
มานี่กับปอแล้วมั้ง
นี่นี่พอแล้ว
โอ้ครับนี่ครับ
ไหนไหนมันติดอย่างพวกนี้
ห้าโลเหมือนเดิมครับ
โอ้ยติดติดขอเดียวอะ
เก็บบลูดเรือ
ติดขอนี่มันมันติดแล้ว
ต้องเหมือนเดิมเลยนะ
เดี๋ยวแอล
แค่มั่นใจปะ
มั่นใจแม็ก
โอเคเอาไป เล่นปอยปลดไงปลดไง
ดูครับ โอ้โหเข้าไม่ได้ พุดนี่แก
ตกแม่งสองเหงือกนะ
ไหน
พุดเนี้ย
บอมันติดแค่
เออยุ่งแง่วอ่ะ
ได้ไหมอะแก
ได้เห็ม
เนี่ยได้เลยอะ
หัวเข้าดูไม่ได้แก
เออแกได้
โอ้ย
แกเชือกออกไปเลย
บุดไปเลยแก
เออปุดไปเลย ครบค่ะครบค่ะ
เลี้ยวกลัวรู้ จกของมือ
เอามีดมีดมานะมีดมานะ
จก กันรุดนะ
เอาหัวหัวเข้าได้ปะ
เราพอแค่นี้ก่อนนะครับ
มาได้มาได้มาได้